สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เฮียสุวิทย์พรชัยศิริอรุณนะครับ
แล้วก็น้องปอนค่ะปังปอนแสนแซ่บคนสวยค่ะ
มาพบกับเอ่อรถเข้าประจำสัปดาห์ของ เก้าเก้า รถบ้านสุวิทย์สุวิทย์ดีนะครับ ที่จำหน่ายรถยนต์ใช้แล้ว
ใช่แล้ว
คุณภาพดีวันนี้เฮียสุวิทย์มานำเสนอรถกระบะนำเข้าครับคันแรกนี่สุดหล่อประจำซอยเลยนะครับนะฮะ
นี่จ้ะแทนแท
ไททันรุ่นใหม่นะปี สองพันสิบเก้า ครับ
จ้า
น้องปังปอนครับคันนี้เฮียสุวิทย์เนี่ยได้มาในเลือดตาแทบกระเด็นเลย
ครับผม ทำไมคะเฮียไปชิงมาเหรอ
ไปแย่งเข้ามามันหล่อมันเหลามันมันบึกบึนอ่ะ
ใครที่อยากได้รถปีโฉมใหม่ๆหน่อย
ใช
ปีให่ม่ๆ เอาคันนี้ไปก็ได้
ต้องมา หน้ามันเหมือนปาเจโร่สปอร์ตเลยนะครับนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์สปอร์ตไลท์ล้อแม็กครบนะครับกระจังหน้าแบบชุดใหม่นะครับ
นี่เลย ครับผม
โลโก้มิตซูบิชินะครับมาเริ่มเทิมเลยนะครับแล้วดูห้องเครื่องนี่ครับสวยระดับนางงามจักรวาลนะจ้าน้องบางบอนครับนะฮะเห็นไหมครับ
ดีไซน์สวย นี่เลยโชว์กันเลยค่ะว่าเครื่องเดิมๆเลย
นะฮะ กิฟกิฟเลยนะครับแล้วราคาครับรถใหม่อยู่ประมาณเจ็ดแสนกว่าบาท
ค่ะ
แต่ราคามาถึงมือเฮียสุวิทย์น้องปังปอนเชื่อไหมจ๊ะ
ว่า
ราคาเนี่ยพิเศษสุดๆเลยนะห้าแสนกว่าบาทขายได้ไม่ขายขายเพียงสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท น้องปังปอนว่าไงครับโอ้ยยิงอีกแล้ว
ยัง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 
ยิงแล้ว นะยังนะสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทน้องปังปอนว่าไงดี
ปะปอนให้ส่วนลดเพิ่มได้ไหมคะ
เอาเลยครับเพื่อแฟนเพจของเฮียสุวิทย์บอกมาเลย
ปะปอนขอให้ส่วนลดเพิ่มอีก สองหมื่น บาทแล้วกันค่ะ
สองหมื่นเลยเหรอ
อืม ได้ไหม
เท่านั้นยังไม่พอนะครับจากราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทตอนนี้ลดเหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเงื่อนไขโปรปลดล็อกนะไปขายล็อกเดือนเมษาด้วยเงื่อนไขดาว
เก้าบาท
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือ
หนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปี
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
สิบสองเดือน
ไปผ่อนที่เดือน
เมษาหกสี่ค่ะ
โอ้โห ผ่อนที่เดือนเมษาหกสี่นะครับ
ใช่แล้ว
เดือนละ เก้าพัน เหลือ เจ็ดพัน แล้วไปผ่อนที่เมษาค่างวดนะครับเดือน สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่ง สอง สาม เท่าไหร่เท่ากันหรือจ่ายให้หมดนะครับ
โอ้โหสายเปย์มาเอง
นะ เปมาเลยนะคันแรกยังร้อนแรงขนาดนี้คันที่สองครับ
ไปจ้า
นะครับ Blue Power หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก เป็นรุ่น Z นะครับตัว Z นะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์กระจังหน้านะครับแบบสองชั้นนะครับมีสปอร์ตไลท์ครับ
ครับผม
เหนือสิ่งอื่นใดครับใส่แม็กใหม่ยังใหม่นะครับขอบสิบแปดนะครับเป็นรุ่นเวลนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพับแบบออโต้เลยนะครับแล้วก็มีกระจกมองข้างนะฮะเป็นไฟฟ้าซ้ายขวานะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบหนังฮุบนะฮะเกียร์หก speed นะวิทยุ built-in ครับน้องปังปอนครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทจัดได้เต็มนะครับแต่วันนี้ขอราคาพิเศษให้กับแฟนเพจได้ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับน้อง ปังปอนอย่าหยิกนะฮะบอกมาเลยเร็วเอาไง
ต้องขอให้ส่วนลดเพิ่มเติมอีก สองหมื่น บาทค่ะ
เหลือเพียง ห้าแสน
สาม
หมื่นเก้าพัน บาทสภาพนางฟ้าอีกคันหนึ่งกิ๊บกิ๊บเลยนะครับ
ใช
แฟนเพจ่ที่รักครับอยากได้รถกระบะสวยๆกระบะนางฟ้านะครับหาที่เก้าเก้า
แบบนี้เก้าเก้าเก้า รถบ้านสวิตถูกและดีค่ะ
คันนี้เช่นเดิมครับโปรนะฮะปังปลังปังปีนะปังปุริเย่ดาว
เก้าบาท
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
หนึ่งปี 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 สิบสองเดือน
ขับฟรีทั้งปีผ่อนทีเดือน
เมษาหกสี่ค่ะ
ครับส่งฟรีทั่ว
ไทย
โอ้โห มาสิจ้ารออะไรอยู่
ไกลทั่วโลก เย
มาดังไกลทั่วโลกคันต่อมาครับ
้ ไปค่ะ
บี จี ห้าสิบ รุ่นโปรครับ ปี สองพัน สิบแปด ครับคันนี้เพิ่งได้มายังร้อนๆอยู่เลยนะครับ นะฮะโอ้ยมือพอง นะครับคันนี้นะครับเป็นรุ่น High Rider นะครับนะฮะตัวท็อปนะครับ น้ำเบอร์จับโครเมียมนะครับเป็นแคปเปิดได้นะครับ นะฮะคันนี้สวยสดงดงามอีกคันหนึ่งนะครับที่อยากนำเสนอนะฮะยังพลาสติกไม่แก่เลยนะครับกลิ่นป้ายแดงออกมาเลยนะครับปี สองพันสิบแปด ครับราคาครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เงียร์ล็อก นะลบจากสคบไปอีก สามหมื่น เหลือเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทไม่ทราบว่าน้องปังปอนนะจะมีอะไรพิเศษอีกไหมครับ
ปังปก็ให้ส่วนลดเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่น บาทละกันค่ะ
อีกหนึ่งหมื่นบาทเฮียถือว่ามันน้อยไปถือได้อีกหมื่นละกัน
โอ้โห
เหลือเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เป็นตัว High Rider ตัวสูงมีบันไดข้างนะครับ ราคานี้ครับวิ่ง สามหมื่น โล สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับด้วยเงินขาย
ครับผม
ดาว
เก้าบาท
กันไป
หนึ่งปี
ประกันยนต์
หนึ่งปี
บัตรช่วยเหลือ
หนึ่งปี
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
สิบสองเดือน
ภายในเดือน
เมษาหกสี่
ประกวดครั้งที่สามได้เลยนะครับ
อุ้ยคันนี้คือใหม่มาก
ระดับนางฟ้าเท่านั้นเลยครับเครื่องตัวใหม่นะครับโอ้โหนะครับ
หนูชอบจังเลยใหม่มากคลิป
เอ็มแซด ซี ดี นะครับโอ้โหครับ
ครับผม
มานะครับรถใหม่ประจำสัปดาห์ของเฮียสุวิทย์ครับนะเผลอแป๊บเดียวหายหมดเลยนะครับน้องเออรีบมานะครับนะฮะเฮียสุวิทย์มีสี่สาขาสาขาที่เปิดมายี่สิบห้าปีคือสาขา
นี่เลยค่ะ เอ่อศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์ใกล้หัวปลาช่อนซีนะครับ
ใช่แล้ว
ฝั่งขาออกไปตรงถนนเทพรัตน์อยู่ใต้สะพานลาซานนะครับสาขาสองครับ
สาขาสองอยู่ตลาดเรือบินนะคะ
ตลาดนัดเรือบินนะ
ต้อง
เทพรัตน์กมสิบหก
ถูกต้อง
สาขาสามครับ
นี่เลยค่ะ พัฒนาการตัดใหม่ค่ะ
สาขาสี่ครับ
ภัทรวิทย์ออโต้ก็คืออยู่เส้นพัฒนาการตัดใหม่ติดกับสะพาน
คันต่อมาครับนะ Ford Ranger ครับตัวใหม่ๆโฉมใหม่ๆราคาสุดย่อมเยาวครับนะฮะ คันนี้นะครับเป็นตัว เอ็กซ์แอล
เปิดแล้วค่ะ
นะครับ เอ็กซ์ แอล ราคานี่สุดเบาหวิวเลยครับสุดเบาหวิว ปี สองพัน สิบหก นะครับสุดเบาหวิวคือราคาครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ขายนะขายเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทขายไปอีกหรือเปล่า
บอลแถมให้นะคะในเรื่องของส่วนลดเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่น บาท
เฮียนุ้ยขออีกหมื่นหนึ่งขายถูกๆไป
อ่า
สี่แสนสอง หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ประกวดคันที่สี่สวยระดับนางฟ้าคันหนึ่งนะสี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทเลยขายดาว
เก้าบาท
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือ
หนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปี
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
สิบสองเดือน
ผ่อนเดือนละแปดพันเหลือหกพันผ่อนทีเดือน
เมษาหกสี่ค่ะ
โอเคนะครับคันต่อมาครับฟอร์ดครับ สี่ประตูคันนี้ ดูดิครับสวยๆอย่างนี้นะครับทุกคันนะครับอย่างนี้สีแดงนะครับ นะครับอันนี้แคปออโต้นี่คันนี้หายากมาก น้องมังปอนปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหคันนี้นะครับเอาไปนะครับไปตั้งแคมป์นะโอ้โหแล้วเพลงอย่างนี้นะ นะราคาดาว
เก้าบาท
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือ
หนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปี
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
สิบสองเดือน
ไปที่เดือน
เมษาหกสี่
โอ้โหคันนี้เกียร์ออโต้นะ สวยจริงๆครับแฟนเพจที่รักครับรีบมานะครับเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้นะเฮียสุวิทย์ได้มาอีกคันหนึ่งราคาครับห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทไม่ขายครับ ขายไปเลยเบาๆห้าแสนเก้าพันบาทน้องปังปอนว่าไง
ให้ผ่อนรถนะคะสองหมื่นบาทค่ะ
เหลือเพียงสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับโอ้โหครับคันต่อมาครับฟอร์ดสี่ประตูครับคันนี้ราคาครับ เท่าไหร่ว่ากันมาครับวันนี้เกียร์ออโต้อีกคันหนึ่งครับ ราคาหกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้นะ
ครับผมออโต้
รถสวยคันที่ประกวดลดมาสี่หมื่นเหลือหกหนึ่งเก้าบางปอนว่าไง
ผ่อนให้เพิ่มได้ไหมอ่ะเพื่อเอฟ
มาสิมาเลย
ซี ให้อีก สองหมื่น บาทค่ะ
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับเช่นเดิมครับลองของชีวิตต้องโปรพิเศษหน่อยปังบุริเย่ดาว
เก้าบาท
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี สิบสองเดือน
ภายในเดือน
เมษาหกสี่ค่ะ
กระบะแคบกันหนึ่งนะครับเป็นเกียร์ สี่ประตูคันนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับราคาครับเบาๆครับห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับอันนี้ล็อกไว้ขอโทษนะครับ ขายถูกๆบอกห้าสองเก้านะครับ
ตัวนี้ห้า
นะฮะไททัน
เก้า
นะวีโก้ แล้วก็คันสุดท้ายครับ
ค่ะ โตโยต้าไฮลักซ์
โตโยต้าวีโก้แชมป์สีดำคันนี้ ร้อนๆเลยครับนะนะอุ่นจากเตานะฮะเหมือนกระทะหมูกระทะเลยนะครับ
เนี่ย
นะคันนี้ราคา
อะไรคะเฮีย
สี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้า
สี่เก้าเก้านะคะคันนี้สี่แสนเก้าหมื่นเก้า
ปีสองพันสิบสาม แพงเบอร์อลังการครับของดีต้องราคาแพงแต่เฮียสุวิทย์อยากให้ราคาของเราเนี่ยเป็นราคาที่ยุติธรรมสำหรับแฟนเพจของเฮียสุวิทย์
ใครก็ได้จับต้องได้
ลดมาห้าหมื่น
โอ้โห
เหลือสี่สี่เก้า โอเคยัง
ขอเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นได้ไหม
จัดไป
อ่ะปังปอนให้อีกหนึ่งหมื่นจ้า
เฮียสุวิทย์หมื่นหนึ่ง
โอ้โห
วันนี้รถใหม่ประจำสัปดาห์ของเฮียสุวิทย์นะครับ
ครับผม
คันนี้วีโก้แชมป์วีเทอร์โบปีสองพันสิบสาม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลดมาเหลือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ด้วยเงื่อนไขนะครับ ปังปุรีเย่ปังมาลาปะปีนะครับ หรือโปรคลายล็อกไปปลดล็อกเดือนเมษายนดาว
เก้าบาทหนึ่งปีหนึ่งปี
ประกันภัยประกัน บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
หนึ่งปี สิบสองเดือน
ภายในเดือน
เมษาหกสี่ค่ะ
นะครับรถทุกคันนะครับ เข้าโปรหมดเลยนะครับนะครับ
ครับผม
นะฮะ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้ครับ
ค่ะ
นะครับ ทุกคันนะครับมาเลยครับ ดาว
เก้าบาท
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
หนึ่งปีหนึ่งปี หนึ่งปี สิบสองเดือน
ผ่อนทีเดือน
เมษาปีหกสี่
จัดส่งฟรี
ทั่วประเทศไทย
ทุกคันที่รายได้จากเดือนนี้เข้า โรงพยาบาลรามาธิบดีคันละหนึ่งพันบาทเราพบกันนะครับระบาดสิบที่หนึ่งในใจเสมอเฮ้
หนึ่งพันบาท เฮ้
ระบาดสิบที่หนึ่งในใจเสมอเฮ้ระบาดสิบที่หนึ่งในใจเสมอเฮ
เฮ้ เฮ้
้
ขอบคุณค่ะ